สวัสดีครับผมแมนผู้ชายทำอาหารนะครับกับ ManCanCook วันนี้เมนูก็คือ onigiri ข้าวหมกไก่นะครับก็คือเอาง่ายคือข้าวปั้นแบบสามเหลี่ยมที่มีห่อสาหร่ายแต่ข้างในเป็น หมกไก่แบบสไตล์ไทยๆนะครับ อ่ะมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นก็คือเดี๋ยวเราจะมาซอยเขาได้ทำไก่ชิ้นเล็กหน่อยนะครับเพราะตอนนี้ ไม่ได้เตรียมให้ชิ้นเล็กนะ ถ้าใส่เข้าไปนี่คือ ลำบากแน่นอนนะครับ เดี๋ยวอาจจะดึงหนังออกเพราะว่าถ้าใส่หนังเข้าไปอาจจะทำให้สุกยาก ดึงหนังออกเลย ออกไปก่อนเลย อันนี้ตามความชอบนะ โอเค ซอยให้ชิ้นเล็กพอดีคำนะครับ เราจะหั่นไก่ให้ชิ้นเล็กลงพอดีคำนะครับเดี๋ยวต้องหั่นอีกนะอันนี้คือชิ้นใหญ่มาก แล้วพอหั่นนี้เสร็จเนี่ย เราจะมาคลุกกับเครื่องทั้งหมด แล้วก็ เอาไป ห่อด้วยใบตองแล้วก็ นึ่งในหม้อครับ ตอนนี้นะครับหลังจากเราหั่นไก่ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับใส่ไปในถ้วย ผสมนะครับต่อไปเราก็จะหั่นตัว ผักชีลาวนะครับ หรือเรียกว่าดิวนะ ซอยให้เป็นเล็กๆนะครับ โอ้ซอยเลยให้เล็กๆหน่อย ทั้งหมดเลย ที่เหลือไว้ส่วนหนึ่งคือเอาไว้แต่งจานนะเดี๋ยวผมพยายามเหลือไว้ส่วนหนึ่งไว้แต่งจาน จะประมาณนี้ โอเค แล้วก็ ต่อไปนะครับเราก็ได้ใส่ หอมแดง แล้วก็ ตะไคร้นะครับใส่ทั้งหมดเลยนะครับ พริก ต้นหอมซอย ตอนนี้นะครับสิ่งที่เราทำคือเราใส่ทุกอย่างลงไปใน ตัวชามผสมนะ ส่วนที่ผมเหลือไว้นี่คือเอาไว้แต่งจานนิดหน่อยถ้าต้องใช้นะแล้วก็ใส่ใบแมงลักนะครับ แล้วก็ ข้าวเบือนะครับก็เป็นข้าวสารแห้งแช่น้ำนะครับแล้วก็ตำออกมา ใส่ไปด้วย เข้าไปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็น้ำปลา ทั้งหมดนะครับ ผสมให้กลายเป็น เขาเรียกว่าดูจะเป็นส่วนเดียวกันระดับหนึ่งเลยให้ทั่ว เป็นเมนูที่เรียบง่ายนะ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นหมกไก่ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการ เอาเนื้อที่เราปรุงรสคลุก ทั้งหมดกลิ่นสดชื่นเลยมา หมกเข้าไปในกับใบตองแล้วก็นึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ตั้ง เตาไว้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่จะทำนะครับเดี๋ยวเราจะ วางงี้2ชั้นนะ ใบเล็กใบใหญ่เราดูว่าตัวใหญ่ตัวยาว ตัวสั้นนะ โอเค ใบเล็กนะครับเททั้งหมดลงไป นี่เลย เยอะใช่ไหม ใช่ โอ้ยโทษที วางไปนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะห่อไว้อย่างนี้ส่วนหนึ่ง ส่วนข้างบน เดี๋ยวเราก็จะ ห่อทับแบบนี้นะครับ ส่วนข้างล่างเดี๋ยวตักเอาไว้อย่างนี้ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลงในหม้อที่เตรียมไว้นะครับ ลงเลย อย่าให้โดนนะโอ้โหเกือบโดนข้าง เรียบร้อยครับ ประมาณสัก 7-10 นาทีหรือว่าเอาจนให้แน่ใจว่าเนื้อไก่สุกครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับการหมกไก่นะครับต้องบอกว่ารสชาติโคตรดีเลยอร่อยมากเมื่อกี้แอบชิมแล้ว ตอนนี้คือรสชาติแบบ ใช่เลยเดี๋ยวเราพักไส้เอาไว้นะวางไว้แค่นี้ สิ่งที่ทำต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียม ข้าวจี่กันนะวิธีการตอนนี้ก็คือเราข้าวเหนียวนะครับที่เราหุงแล้วนะ นึ่งเรียบร้อยแล้ว มาปรุงกับ ซีอิ๊วขาวปรุงกับซีอิ๊วขาวกับเกลือนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เราใช้เกลือมาละลายกับซีอิ๊วขาวก่อนนะเดี๋ยว จะไม่ละลาย นิดนึง เนื่องจากเราใช้เกลือที่เม็ดค่อนข้างใหญ่ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาก็ ตัว เกลือ แล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วเราใส่พริกไทยผสมไปนี้เลยก็ได้ นะ ผสมไม่ทั่ว ปรุงรสเข้าไปในข้าวเหนียวครับ สิ่งที่เราทำนะ มือครับ ล้างก่อนทำนะครับ ปรุงให้เข้ารสให้ทั่วนะ เรามาทั่วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเป็น เป็นข้าวปั้นกัน ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาทำข้าวปั้นกันนะ เตรียมมาสักพอดีมือพอดีมือเอาว่าพอดีเราทาน พอดีมือประมาณนี้ โอเคกำลังสวย ถ้าเราจะวางลงไปกด ให้คิดว่าพอดีเราทานนะ แล้วก็ ใส่ไส้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ว้าว น่ารับประทานมาก แล้วก็ค่อยๆปั้น ขึ้นมา อาจจะเยอะไปนิดนึง ปั้นขึ้นมานะ ปั้นเป็นสามเหลี่ยม ดูได้สามเหลี่ยมไหม อ่ะ ใกล้ละ โอเค เรารัดฐานให้ สวยๆ ปีกขึ้นข้างบนหน่อยอ่ะโอเคครับเราก็จะได้เป็น เหมือนข้าวปั้นสามเหลี่ยมนะที่เรารอไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การ ห่อข้าวจี่นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำโดยการ เอาสาหร่ายมาห่อกันครับเพียงแต่ว่าเคล็ดลับงี้สาหร่ายที่ใช้เนี่ยแนะนำว่า ควรจะ เขาเรียกว่าไงนะ วางไว้สักพักเพื่อจะได้สาหร่ายจะได้ไม่แห้งเกินไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพับสาหร่ายกัน ให้ติดนะครับ ชิ้นนะครับ แล้วก็ตอนที่เราห่อสาหร่ายเนี่ย เราอยากให้ติดนะ ทาไข่เลยเพราะว่า เดี๋ยวเราต้องวางบนกระทะอยู่แล้วนะ แบบนี้ไปเลย แต่ต้อง ทาให้ค่อนข้างแฉะนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะทาทั่วเลยนะครับให้เรียกว่า ตัวสาหร่ายเนี่ย ชุ่มไปด้วยไข่แล้วเราจะจี่ลงบนกระทะนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาจี่ตัว ข้าวห่อสาหร่ายไส้หมกไก่ onigiri นะครับ โอ้ my god เราจะทำจนไข่สุกนะครับทั้งหมด ว้าว แอบมีสีของไข่สุกขึ้นมานะเป็นสีเหลืองๆนะ ก็เป็นธรรมชาตินะว่ามีไข่อยู่ น่าสนใจ อ่ะ นี่ครับเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นยังไงนะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ onigiri ข้าวจี่หมกไก่นะครับนะไส้หมกไก่ ถือว่า เป็นเมนูที่ทำไม่ยาก แล้วก็มีเสน่ห์ความเป็นไทย กับรูปแบบของความเป็นญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเราลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ชิ้นค่อนข้างใหญ่นะครับ ว้าว ขอลองทานใช้มือนะครับเราเรียกว่าข้าวปั้น เรียกว่าเหมือนอาหารไทย แต่ว่าอยู่ความรู้สึกแบบเหมือนญี่ปุ่น ให้เป็นส่วนผสมที่ดีมากครับ มีความเค็ม แล้วก็มีเครื่องเทศของอาหารไทยทำให้รู้สึกว่าไม่เบื่อ ถือว่าเป็นข้าวปั้นแบบหนึ่งที่ ผมว่าถ้าใครได้ทานสักครั้งก็ติดใจแน่นอน สำหรับวันนี้นะครับ นายแมนและข้าวปั้น onigiri ข้าวจี่ไส้หมกไก่ ขอตัวลาไปก่อนเพราะนายแมนจะไปทานก่อนนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ